สวัสดีครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีความภูมิใจในการที่จะนำเสนอ 12 รูปแบบฝึกในลักษณะของเกม โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. นำเกมไปสู่การพัฒนาเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ของผู้เล่นในแต่ละช่วงวัย 2. เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในด้านของทักษะเทคนิคนำไปสู่การค้นหาผู้เล่นอย่างชาญฉลาด 3. โค้ชสามารถที่นำสไตล์การเล่น ในรูปแบบของเกมไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เหมาะสมกับทีมหรือ Academy หรือสโมสรนั้นๆได้ ในแต่ละแบบฝึกนั้นมีอะไรที่นำเสนอบ้าง ในแต่ละเกมผ่านการอธิบายอย่างชำนาญของผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยมีภาพประกอบอีกทั้งยังได้ซ่อนในด้านของคุณลักษณะพิเศษของผู้เล่นระดับโลก เพื่อให้เกิดความท้าทายและการค้นหากฎเกณฑ์ในการคัดเลือกเกมจากกระบวนการในการคัดสรรเกมนั้น เกมที่ผ่านเข้าสู่เกณฑ์ในการคัดเลือกประกอบด้วย 1. เกมที่นำไปสู่กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ แรงจูงใจในการเล่น รวมถึงปรับสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสมในแต่ละการเรียนรู้ในแต่ละช่วงวัย 2. กระตุ้นให้เกิดกระบวนการเรียนรู้พัฒนา ทางด้านของวิธีการสอนไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านของเทคนิค ทักษะความคิดและการนำไปใช้ อีกทั้งในรูปแบบของเกมยังเป็นความสมดุลของตำแหน่งของการเล่น ไดนามิกของเกม หรือการเคลื่อนไหวกลไกการเคลื่อนไหว อีกทั้งในด้านของ การรับรู้ร่วมกัน การสื่อสาร การกระตุ้นเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ รับรู้ในแต่ละสถานการณ์ของเกม แต่ละเกมนั้นสามารถที่นำมาปรับใช้ในสโมสรหรือของทีมเราได้อย่างไร โดยทั่วไปในพื้นฐานของเกมนั้น ได้มีหลักการเล่นแฝงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหลักการเล่นรับ หรือหลักการเล่นรุก โดยแบ่งการฝึกซ้อมออกเป็นในลักษณะของเกมรุก การฝึกซ้อมในลักษณะของเกมรับ ซึ่งถ้าเป็นการฝึกซ้อมในลักษณะของเกมรุกนั้น จะมีการเพิ่มจำนวนของผู้เล่นที่เราเรียกว่า free man หรือเป็นผู้เล่นที่ได้เปรียบในขณะที่เป็นการสร้างเกม ส่วนในขณะที่การฝึกซ้อมในด้านของเกมรับทำอย่างไรถึงจะได้เปรียบในสถานการณ์ที่มีจำนวนผู้เล่นน้อยกว่า ถ้าในเชิงของมิติของพื้นที่ความสัมพันธ์ของพื้นที่เกี่ยวข้องอย่างไร ในการเล่นเกมรุก ถ้าให้ง่ายต่อการครอบครองบอลหรือการสร้างเกมรุกโค้ชหรือการนำเสนอนั้นจะขยายขนาดของพื้นที่ให้กว้างและลึกมากขึ้น ในขณะที่เป็นเกมรับจะลดขนาดของจำนวนของพื้นที่น้อยลง นอกจากนั้นในความต่อเนื่องของการเล่น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงการครอบครองบอลในเกมยังได้นำเสนอในด้านของความได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่มีการเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วในแต่ละพื้นที่นั้น หรือการปรับเปลี่ยนจากรุกเป็นรับอย่างทันที เพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ของเกม โดยเป็นตัวอย่างของแต่ละสถานการณ์ของเกมที่นำมาเสนอทั้ง 12 รูปแบบของการฝึกซ้อม